สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ค Challenge นะ เจ้า Tyrannosaur Buck นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ตัวแพ็ครายวันกันเลย ก็เป็นแพ็คนี้นะครับ แพ็ค Challenge ได้เจ้า buck มานะ โอเค ของรางวัลอื่นธรรมดาธรรมดานะครับ ก็จะได้เจ้า buck มานะ ถ้าตีชนะแพ็คนี้ ตัว Legendary ระดับ 2 นะ เป็นตัวกินเนื้อ ตี 5 รอบ รอบแรกใช้เจ้า buck 1 ตัวเนาะ ก็จัดเจ้า buck ไปลงสนามตัวแรก ลงไปนี่ น่าจะตุยเลยอะ่ะ แต่เดี๋ยวดูก่อนเรากินเนื้อของเขาตัวแรกกินพืชนะ ดูก่อนไหวไหม ไม่น่าไหวนะ จัดพี่ใหญ่ลงไปประกบ1ตัว แล้วก็ต้องจัด นกเนาะ เจ้านกทาเปไหม มันมีครึ่งบกครึ่งน้ำปิดท้าย เอาเจ้ากิก้าไหม ไม่แพ้ทางใครเลย เนาะ กิก้านี่แหละ ไหวนะ ตัวแรกนี่ ลงไปให้เขาตี เอาทาเปแล้วกันเนาะ ชัวร์ๆดีกว่า หวังว่ามันจะไม่เปลี่ยนโมโนไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ โอ้โหเราโดนตี2แต้มนอนเพราะฉะนั้นก็ชาร์จเลยละกันเนาะ ไป ของเขา2แต้มคงตีเลย ตีมานะครับ2แต้ม นอนไปเราพี่ใหญ่ต้องจัด2แต้ม จัด2แต้ม แล้วก็ชาร์จได้นะเนี่ย ชาร์จเลยไป2แต้มไป นอนก่อนตัวแรกไปนอนก่อน ตัวที่2เจ้านกทาเปของเขา มี2อย่าเปลี่ยนตัวนะ โอเคเขาตีมา1นะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ จัดเลยเนาะ3แต้ม แล้วก็ชาร์จ1ได้อยู่จัดเลยครับ3แต้ม แล้วก็ชาร์จ1ไป เข้า2ไป นอนเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้าออตตาโป มี3แล้วก็ตีมา3นะครับแต้มหมด โอเคอย่างนี้เข้าทาง นกทาเปลงมาก็จิกทั้งหมด เท่าที่มีเลย ใส่เลยครับ5แต้มไป รอบแรกชนะไป นอนซะเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบแรกของการตีแพ็ค challenge เจ้า buck นะ รับ DNA ม่วง75ครับ ไปต่อกันรอบที่2 5รอบเลยเนี่ยเราต้องรีตัวนะเจ้า buck เจ้า buck โอเค เสียเงินเขียวนิดหน่อยนะครับช่วงนี้มันเร่งให้ลดราคาการเร่งเนาะ พี่ใหญ่ประกบ1ตัว แล้วรอบนี้ก็เป็นเจ้าดิเมโทคานัส อยู่ไหน อ่ะโอเค ได้อยู่มา รอบนี้ ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะไม่มีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเลย เราตุยแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม แล้ว ตีอยู่แล้ว2แต้ม โอเค พี่ใหญ่ลงมาตัวต่อไปของเขากินพืชด้วยสบายๆ เราก็ใส่2แต้มแล้วก็ชาร์จเลยเนาะ ชาร์จได้ ไป2แต้มไป นอนซะ ตัวที่2เจ้าเซกโนของเขานะครับ เซกโนซูคัส2ไม่ทำอะไรเหรอ เอางั้นเราขอเปลี่ยนตัวเจ้าดิเมโทลงมาแล้วก็ชาร์จหมด ขอป้องกัน1ตอนนี้เขามี4 4แล้ว เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะเหลือ3 3แล้วยังไง ไม่ทำอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ขอชาร์จ4โจมตี3ไป เข้า1แต้มนะ โอเค ตอนนี้เขามี5 5แล้ว ไม่ทำอะไรเลย ชาร์จ4โจมตี4ไปดิ โอ้ยเข้าสูตรหรือเปล่าเนี่ย ก็แต่เมื่อกี้เขามี5เนี่ยเขามี5นะครับ ไม่ทำอะไร ชาร์จ4โจมตี4ไป เขา1เขาเก็บไปชาร์จเป็น2แต้มอ่ะเนี่ย โอเคตอนนี้เขามี6แล้วเขาน่าจะโจมตีเราแล้วแหละ6แต้มมาเลย เยี่ยมเขา แต้มหมดไป พี่ใหญ่เราก็จัดแค่แต้มเดียวก็พอนะ ใส่แต้มเดียวแล้วก็ป้องกัน3ได้เนาะ ใส่1ป้องกัน3ชาร์จ4ไป1แต้มเพียงพออยู่แล้ว เซกโน จะตีแรงสุดเท่าไหร่จะทะลุเกาะมาขนาดไหนตีมันเลยมา ไม่ตีด้วยนั้นเสร็จเลยนะ เราก็จัดเลยครับ8แต้มไป เข้าเต็มๆ6แต้ม ไปนอนซะ ฟับ ปับเรียบร้อยชนะไปนะครับในรอบที่2ของการตีแพ็ค challenge เจ้า buck นะครับ DNA ม่วง75ไปรอบที่3แล้ว ใช้เจ้า buck ก่อนเลย โอ้โหแต่ของเขา ไม่เป็นไรเอาเจ้า buck ไปก่อน ดูของเขาดิ ครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัว buck ก่อนตุยแน่นอน เราจัด ออตตาโปลงไป ดีไหม ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ เอาเพชรโตไหม ต้องครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ ไหวไหมเนี่ย รอบนี้ไม่ใช้บริการพี่ใหญ่เลย รอบนี้ถือว่าตึงสุดนะมา อย่างนี้ ตัวแรกเราตุยแน่นอนเดี๋ยวเราก็ขอชาร์จไปก่อนเลย ของเขา2ก็คงตีมา2อ่ะ มาแล้วนะครับ2แต้ม บักนอนไป ออตตาโป ใส่3แต้มได้เนาะ ตัวที่2เขาตีเราไม่ถึงโอเคเดี๋ยวใส่เลย3แต้ม ไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่2ของเขาเจ้าก๊อกโก้นะครับมี2แต้ม ตีมาหมดแล้วยังไม่นอน ไม่ตี งั้นเราก็ ชาร์จหมดเลยเนาะ ไป เขาป้องกัน2เยี่ยม มี3แต้มยังไม่ตีก็ดีนะ โอ้แล้วตีมา3ด้วย แต้มจะพอไหมเนี่ยเรา เพโต ใส่เลย ป้องกัน3ชาร์จไป3แต้มไปนอนก่อนเจ้ากอกโก ตัวสุดท้าย มี4ตีไหมตีมา ตีมา4นะครับ เข้าเราแค่1ชนะไปนะครับรอบนี้เดี๋ยวเราก็ ใส่เลย5แต้มไป5แต้มไปนอนซะฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่3รอบนี้ ถือว่าตึงเลยนะเอาจริงๆใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ DNA ม่วง75ครับ รอบที่4แล้วนะไป รอบนี้น่าจะชิวนะครับ เจ้า buck ก่อนเลย เจ้า buck นี้ลงไปเพื่อ ชาร์จ1แต้มอย่างเดียวเลย แล้วก็ พี่ใหญ่1ตัว แล้วก็ เอาลาจาสเตกาเลยไหม หรือว่าแอร์โค เอาลาจาแล้วกันเนาะไม่ค่อยได้ใช้เลยช่วงนี้ น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราไม่ได้แพ้ทางเขาเลย เฮ้ย เดี๋ยว เราป้องกันได้นะเนี่ย รอบนี้ โอเคถ้าอย่างนี้ก็ชิลเลยสะสมแต้มได้นะ2แต้ม ตีมา1อย่างนี้ก็สะสมแต้มได้ต่อ เราขอป้องกัน2เลย ขอป้องกัน1รอบนี้เขามี2แต้มนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวแล้วดิ ตีไหม ตีไหม ตีมา1รอบต่อไป สละชีวิตเลยดีกว่าเนาะ3แต้มไป3แต้มตีมาให้หมด สกอร์เปียส โอเคตีมา3นะครับ แต้มเขา หมด เดี๋ยวเราก็จัดเลยสำหรับเจ้าสกอร์เปียสก็จัดไปแจม2แต้มพอ ป้องกันก็2ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อยรอบนี้น่าจะชิลสุดแล้วนะ ตัวที่2นี่เราชนะทางเขาด้วย4เปลี่ยนตัวเหลือ3แล้วตีไหม ตีมาด้วยนะครับโอ้โหตีมา3ด้วยแต้มหมด ชิลเลยอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จัดสำหรับเจ้านกทาเปไป2รอบ2แต้ม ไป2แต้มไปนอนซะเรียบร้อย ไม่ถึงมือเจ้าลาจานะ มี4ไม่ทำอะไร เราก็ใส่ถ้าไม่ตายเลยครับรอบนี้ถือว่าชิลสุดใน4รอบที่ผ่านมา ไป นอน ซะเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่4การตีแพ็กเจ้า buck เนาะใกล้ได้เจ้า buck อีกตัวละ รับ DNA ม่วงอีก75ครับ และแล้วก็ถึงรอบสุดท้าย เจ้า buck ก่อน อย่าเพิ่งคิดมากเดี๋ยวค่อยจัดตัวเอาเจ้า buck ก่อน มันมีครึ่งบกครึ่งน้ำตัวหนึ่ง เจ้า buck ก่อนเลย แล้วก็ต้องพี่ใหญ่แหละ1ตัว แล้วก็ นก หมด โหหานกไม่มีเลยแถวนี้ นี่ก็อ่อนไป เอานี่แหละ พี่ใหญ่ลง2ตัวไปเลย เนาะ โอเคมา ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เราต้องชาร์จเนาะป้องกันไม่ได้2แต้มโดนตีอยู่แล้ว ตีมาเลยนะครับ2แต้มเราก็นอน พี่ใหญ่ลงมาก็จัด2แต้ม แล้วก็ เฮ้ย ชาร์จได้นะเนี่ยไปสไปโนมันตีเบาจังอะ ของเขาอะเนี่ย ตีไม่แรงนะ ชิวเลยนะ มี2แล้ว ตีเปลี่ยนตัวเหลือ1ไม่ทำอะไรงั้นเราสละชีวิต พี่ใหญ่ตัวนี้แล้วกันเนาะไป อ่ะมี4ตีมา4นะครับแต้มหมด โอเคนอน พี่ใหญ่ตัวสุดท้าย สำหรับเจ้า บาเคเฮอร์ซอรัสตัวนี้3แต้ม ก็ป้องกัน2เนาะ แล้วก็ชาร์จไป สบายสบายรอบนี้ เหมือนกันโอเคสไปโนตัวสุดท้าย ตีเท่าไหร่ก็ตีมา ไม่ตีด้วย โอเคแล้วก็จัดท่าไม่ตายเลยครับ อันนี้ชิล ไปรับเจ้า buck ตัวใหม่กัน เข้า6แต้ม ไป นอนซะเจ้าสไปโนโอเคครับชนะไปนะครับ ทั้ง5รอบนะครับก็น่าจะเป็นรอบที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นรอบที่3เนาะ ไปรับซองนี่ได้เจ้า buck มาอีกแล้วนะครับเปิดซองกันเลย ของก็ธรรมดาเนาะนี่แหละสำคัญนะครับเจ้า buck นะครับเป็นตัว Legendary ระดับ2เนาะ แต้ม7บิว 1,300 โอเคเลย รับภารกิจรายวันเสร็จ2อันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเจ้า buck มี DNA ของบอสด้วยเนาะ โอเคเรียบร้อยรับของทุกอย่างนะครับไปดูเจ้า buck ของพี่กันดีกว่านะครับ นี่เจ้าเล็กซี่เนาะเจ้า buck อยู่นี่โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่มีชื่อเสียงจากหนังเนาะ เห็นเขาเรียกลุง buck ลุง buck กันนะครับก็ในร่าง2ร่าง3ร่าง4ก็น่าจะเป็นออร่าพุ่งเข้ามาเนาะแต่ยังไม่รู้นะว่าออร่าสีอะไรเดี๋ยวลอง ฟักอีกหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวจะผสมให้ดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ได้เจ้า buck มาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ขอลาคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ